Radio FM หนึ่งร้อยห้า เมกะเฮิรตซ์
วิทยุเพื่อครอบครัว
FM ร้อยห้า Smile Thailand
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ประจำวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันสุดท้ายของหลายๆคน นะครับในชีวิตราชการ ซึ่งนั่นก็คือหลายๆคนที่รับราชการเนี่ยแล้วอายุถึง หกสิบ เนี่ย ก็จะเกษียณอายุราชการในวันนี้นะครับก็ขอแสดงความ ยินดีกับผู้ที่นะครับรับ ราชการจนมา จนถึงเกษียณอายุ แล้วก็คิดว่าหลังจากนี้ไปก็คงจะได้ใช้ชีวิตนะครับอย่างมีความสุข หลังจากเกษียณไปแล้วหลายคนอาจจะ ตกระกำลำบากนะครับจากการที่เกษียณอายุราชการก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ขอให้มีสติในการใช้ชีวิต บางคนก็อาจจะประสบความสำเร็จ ในชีวิตนะครับในช่วงระหว่างที่รับราชการมาแล้วก็พอหมด อายุของการทำงานราชการก็อาจจะมีหลักแหล่งที่พึ่งพิงนะครับแล้วก็มีความสุข กับการได้พักผ่อนอันนี้ก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับ เอาละครับกลับมาที่เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ในช่วงแรกจับกระแสสื่อ จับกระแสสื่อวันนี้ก็ยังคงให้ความสำคัญอยู่กับเรื่องของการอภิปรายนโยบายของรัฐบาลคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับซึ่งอภิปรายกันมาเป็นวันที่สองแล้ว นอกจากนั้นก็ต้องไปดูว่าด้วยเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องของปัญหาที่ดิน ที่เขากระโดงกัน เอาละครับเริ่มต้นนะครับก็ดูเรื่องของการอภิปรายนโยบายของรัฐบาลอนุทิน วันนี้ตั้งแต่เช้าคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี ก็ลุกขึ้นอภิปราย ตอบข้อซักถามความคิดเห็น นะครับของคุณจิราพรสินธุไพรสสร้อยเอ็ด พรรคเพื่อไทย ก็สืบเนื่องมาจากที่คุณจิราพรสินธุไพรเนี่ยได้ลุกขึ้นอภิปราย นะครับวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลของคุณอนุทินแล้วก็นโยบาย บางช่วงบางตอนเนี่ยได้พูดถึงกรณีที่คุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยนะครับ ได้ตั้งรัฐบาล นะครับหลังจากที่ มีกรณี การปล่อยคลิป คุณแพทองธารกับฮุนเซนออกมา ว่ามันเป็นไปตามคำพูดของผู้นำกัมพูชา ว่าในส่วนของรัฐบาลประเทศไทยนั้นจะต้องมีการเปลี่ยนตัวและจะต้องมีการจัดตั้งรัฐบาล นะครับภายในสามเดือนก็ปรากฏว่าเวลามันตรงกันการอภิปรายก็พูดเสมือนว่า คุณอนุทินเนี่ยน่าจะรู้จักกับฮุนเซนหรืออาจจะส่งไม้รับลูกอะไรกันบางอย่างทางการเมืองกับฮุนเซนผู้นำของกัมพูชา นะครับซึ่งทางด้านของคุณอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็บอกว่าการอภิปรายการพาดพิงของคุณจิราพรสินธุไพรสสร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ย นะครับเป็นการพยายามใช้วาทกรรม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตนเคยชื่นชม คุณจิราพร เพราะมองว่าคุณจิราพรเนี่ยนะครับ มีการพูดความจริงดูน่าเชื่อถือมาก แต่พอเวลาคุณจิราพรพูดความเท็จเนี่ย ก็จะเห็นได้ชัดว่าขาดความมั่นใจ นะฮะ คุณอนุทินบอกว่าการพยายามที่จะทำให้เห็นว่าตนนั้นมีความสัมพันธ์นะครับหรือมีอะไรที่รู้กันอยู่กับผู้นำกัมพูชาเนี่ย ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะขอยืนยันว่าไม่รู้ ไม่รู้จักผู้นำกัมพูชานะครับไม่รู้จักผู้นำกัมพูชาเป็นการส่วนตัวเลยสักคนเดียว ไม่ว่าจะเป็นฮุนเซนหรือฮุนมาเน็ต ที่จะรู้จัก นะครับแล้วก็เห็นตัวกันเนี่ยก็ตอนที่ตามคุณแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไปเยือนประเทศกัมพูชา เมื่อเดือนเมษายน นะครับที่ผ่านมา ซึ่งไม่มีความสัมพันธ์อันใดที่เป็นส่วนตัวเลย นอกจากนั้นท่านนายกอนุทินยังบอกว่าการที่มีมีการที่มีข้อกล่าวหาว่ามีการตกลงเบื้องหลังก่อนหรือไม่นั้นขอยืนยันว่าไม่มี เต็มที่ก็แค่เพื่อนที่รู้จักกันและเป็นผู้มีอำนาจในรัฐบาลแห่งนั้น ไม่มีลุงไม่มีอังเคิลมีแต่เพื่อน และไม่เคยพูดถึงการบริหารราชการแผ่นดิน รวมถึงเสนอแนะอะไรที่ใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัว คุณอนุทินบอกว่าตนเนี่ยยังรู้สึกตกใจด้วยซ้ำ หลังจากที่เดินทางไปกัมพูชากับ นายกแพทองธารแล้วก็กลับมา ก็ปรากฏว่า เพื่อนที่รู้จักกัน ที่อยู่ใน คณะการพูดคุย ระหว่างนะครับ ฮุนเซนกับแพทองธาร เขาโทรมาบอก โดยบอกว่ารู้ไหมที่เขาไม่ให้คุณเข้าไปในที่ประชุมหลายครั้ง นะครับหลายที่ที่เขาคุยกันเนี่ย ทางด้านของ ผู้นำเราเนี่ย ไปแจ้งผู้นำ กัมพูชาว่าไม่ต้องคุยอะไรกับคุณมากหรอกเขาจะปลดคุณออกจากมทหนึ่งอยู่แล้วนี่คุณอนุทิน เล่า นะครับ บอกว่าได้รับคำบอกเล่าจากเพื่อนที่อยู่ในรัฐบาลกัมพูชา แล้ว คุณอนุทิน ก็หยิบเรื่องนี้มาชี้แจงต่อการอภิปราย ของคุณจิราพรสินธุไพร คุณอนุทินยังบอกต่ออีกนะครับว่าตอนที่รับทราบตอนนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะข้อมูลที่ตนจะเชื่อถือมากที่สุดก็ต้องได้รับแจ้งโดยตรงจากนายก ซึ่งตอนนั้นเองก็คือคุณแพทองธารแต่ในที่สุด ตนเองก็ได้รับแจ้งอย่างเป็นทางการว่าด้วยเรื่องของการที่จะต้อง พ้นจากตำแหน่งหน้าที่ในรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายกแพทองธารแจ้งว่าพรรคเพื่อไทยต้องการกระทรวงมหาดไทยคืน และขอให้ตนไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งตนก็กราบเรียนไปว่า ถ้าแบบนี้ก็เปรียบเสมือนข้อเสนอที่ต้องการให้ตนปฏิเสธ พูดตรงๆเลย ว่าตนออกจากรัฐบาลดีกว่า ซึ่งคุณแพทองธาร ซึ่งเป็นนายกในขณะนั้นก็บอกว่าไม่ใช่ อยากให้อยู่แต่ต้องไปอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข ซึ่งตนก็ถามไปว่าตนทำผิดอะไรหรือ ตนคิดว่าเป็นรัฐมนตรีคนเดียวในคณะรัฐบาลที่ยืนอยู่เคียงข้างนายกในทุกขณะ ไม่ว่าจะเป็นวันดีหรือวันร้าย หรือการปกป้องให้ข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับนายก เมื่อคุณแพทองธารนะครับ ได้ เจอคำถาม ในลักษณะที่ตนถามไป คุณแพทองธารในขณะนั้นก็บอกว่าใกล้เลือกตั้งแล้ว พรรคเพื่อไทยต้องการได้กระทรวงมหาดไทย ตนจึงบอกไปว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ท่านเชื่อว่าการได้ดูแลกระทรวงมหาดไทยแล้วจะชนะการเลือกตั้ง ซึ่งตนก็ได้รับคำตอบจากนายกแพทองธารในขณะนั้นว่าก็จะเอามหาดไทยคืนน่ะ นะครับ ซึ่งคุณอนุทินก็บอกว่า ตนเชื่อว่า คุณแพทองธารเนี่ยไม่ได้พูดจากความต้องการในใจของท่านเองแต่มีคนบอกให้ท่านพูด นะครับมีคนบอกให้คุณแพทองธารพูด เพราะในที่สุด เลขาธิการนายกรัฐมนตรี ขณะนั้นเนี่ย นะครับ ก็ได้มายืนยันว่าไพ่ใบสุดท้ายของคุณ ไปอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งอันนี้เราก็คงจะทราบกันดีนะครับสื่อมวลชน นะครับก็ทำข่าวเรื่องนี้เผยแพร่มาก่อน นะครับในกรณีที่มีการคุยกัน นะครับระหว่างเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแล้วก็คุณอนุทิน นะครับแล้วก็ในวันนั้นเนี่ยรู้สึกว่า คุณอนุทินนะครับก็ยืนยันกลับไปว่าถ้าอย่างนั้นก็จะถอนตัว แล้วพอดีก็มีการปล่อยคลิปเสียงออกมานะครับคลิปเสียงของ ฮุนเซนกับคุณแพทองธาร คุณอนุทินก็เลยบอกว่าแม่ มันก็เลย ตัดสินใจได้ง่าย นะฮะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยในระหว่างที่คุณอนุทินกำลังอภิปรายชี้แจงอยู่นั้นเนี่ยคุณจิราพรก็ลุกขึ้นประท้วงว่าคุณอนุทินกำลังเล่าซีนดราม่าระหว่างตัวเองกับบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในสภาแห่งนี้ คุณอนุทินก็ตอบกลับไปว่าผมอยู่ตรงนั้น เอามายืนยันกันตรงนี้เลยก็ได้ท่านไม่ได้อยู่ตรงนั้นท่านจะมาบอกว่าดราม่าได้อย่างไร นี่ก็ถือว่าเป็นการนะครับอภิปรายโต้ตอบแล้วก็ชี้แจง นะครับให้ได้รับทราบทั่วกันว่าทำไมจึงต้องออกจากรัฐบาลของคุณแพทองธารชินวัตร จนนำไปสู่การเป็นฝ่ายค้าน แล้วก็จังหวะก้าวทางการเมือง ทำให้ได้มาเป็นนายกรัฐมนตรี คนที่สามสิบสองของประเทศไทย เนี่ยละฮะ นอกจากนั้นเนี่ยมันก็มีเรื่องของการอภิปราย นะครับอีกหลายเรื่องอีกหลายประเด็น นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังอภิปรายกันอยู่นะครับอย่างที่ผมได้เรียนแฟนๆรายการไป นะครับว่าเขา จะอภิปรายกันสองวันก็คือยี่สิบเก้าแล้วก็สามสิบแล้ววันนี้เป็นที่สามสิบ นะครับเป็นวันที่สามสิบก็อภิปรายกันวันที่สองแต่จะไม่มีการโหวตการอะไรกันนะเขาเรียกว่าการอภิปรายนโยบายรัฐบาลหลังจากที่คุณอนุทินชาญวีรกูล นะครับเขา นำเสนอ หรือว่าแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วก็จะเปิดให้สมาชิกของรัฐสภาซึ่งมีทั้งสสแล้วก็สวเนี่ย อภิปราย นะครับในส่วนของการให้คำวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็คำเสนอแนะ แต่ตอนนี้บรรยากาศเนี่ยมันน้องๆการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะครับก็อาจจะทำให้เกิดความสับสนคิดว่าเดี๋ยวเขาจะมีการโหวตลงคะแนนอะไรหรือเปล่าไม่มีนะครับ เอาละไปต่อกันที่ เรื่องของชายแดนไทยกัมพูชา เรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยตอนนี้นะครับก็มีความชัดเจนแล้ว ทางด้านการเมือง นะครับทางด้านการเมืองเนี่ยโดยเฉพาะกองทัพเรือเนี่ย บอกเลยนะครับจะเดินหน้า เอาพื้นที่ที่กัมพูชาลุกเข้ามา ในประเทศไทยเนี่ย นะครับทั้งสิบเอ็ดที่เนี่ยคืน เนี่ยละฮะ ซึ่งก็ได้รับ ความชื่นชม นะครับในส่วนของคนไทยเป็นจำนวนมาก เนี่ยละฮะก็บอกว่า จะปฏิบัติการ เอาคืน นะครับ จาก การที่กัมพูชานะครับลุกเข้ามาสร้างบ้านเรือน ในพื้นที่ประเทศไทย เนี่ยละฮะ อ่ะนี่นะฮะ ส่วน อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ เป็นเสมือนประเด็น นะครับ ว่าด้วยเรื่องของการเมืองแล้วก็เรื่องของชายแดนเอาผมมาขออนุญาตกลับมาขยายความตรงนี้ซะหน่อย เรื่องของสิ่งปลูกสร้างกัมพูชาที่ล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยในตอนนี้ ทุกท่านครับไม่ใช่แค่สิบเอ็ดแห่งนะกลายเป็นสิบเจ็ดจุด จุดสุดท้ายเนี่ยก็คือคาสิโน มีตึกขนาดใหญ่ อันนี้เองเนี่ยต้องได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายในการที่จะดำเนินการ วันนี้ที่กองบัญชาการกองทัพเรือ พลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์ รองโฆษกกองทัพเรือ บอกว่าตอนนี้ได้รื้อบ้านสามหลังกัมพูชาที่ลุกล้ำเขตไทยหมดแล้ว นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น นะครับที่จะต้องดำเนินการอีกหลายจุดที่มีการลุกล้ำเข้ามานะครับซึ่งดูแล้วในเบื้องต้นเนี่ยพบสิบเจ็ดจุด แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่ใหญ่ นั่นก็คือที่ตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราด ตอนนี้ยังใช้ความพยายามในการไล่รื้อถอนสิบเจ็ดจุด นะครับซึ่งการรื้อถอนใดๆจะอยู่ในเกณฑ์ที่กัมพูชายอมรับได้เพื่อให้เดินหน้าต่อไปให้ครบทั้งสิบเจ็ดจุด คาดว่าจุดสุดท้ายนะครับที่จะต้องขอความร่วมมือจากหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องนั่นก็คือตึกคาสิโน ตรงนี้นะครับได้ประสานงาน นะครับหลายๆฝ่ายแล้วในการที่จะเข้าไปดำเนินการในการรื้อถอนอ่านี่นะครับกองทัพเรือเขาก็เดินหน้า นะครับแล้วก็เรื่องของที่ หลายคน นะครับให้ความสนใจแล้วก็จับตาดูอยู่ นั่นก็คือเรื่องของประชามติ นะครับในการที่จะ ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แล้วก็ สี่สิบสี่ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมานะครับว่าจะมีการทำประชามติพร้อมๆกับการเลือกตั้งสสหลังจากที่มีการยุบสภาไปแล้ว จนมีข่าวว่า จะมีบัตรถึงสี่ใบให้พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับได้กากันหนึ่งกาเลือกสส สอง กาเรื่องของประชามติ นะครับในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วก็เรื่องของการทำประชามติ ว่าด้วยการยกเลิก เอ็ม โอ ยู นะครับเขาบอกว่าจะต้องมีบัตรถึงสี่ใบเลือกตั้ง นะครับแก้รัฐธรรมนูญสอง แล้วก็เรื่องของการที่จะยกเลิก เอ็ม โอ ยู นะครับอีกสอง ล่าสุดตอนนี้ นายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลบอกยังไม่แน่ นะครับ ว่าจะมีถึงสี่ใบตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงที่จะสื่อสารกับพี่น้องประชาชน นะครับให้ง่ายที่สุดให้เข้าใจที่สุด อาจจะไม่ต้องใช้บัตรถึงสี่ใบก็ได้กำลังออกแบบกันอยู่อ่ะอันนี้เข้าใจ ตรงกันนะครับ พูดถึงเรื่องของกัมพูชากับประเทศไทยนะครับไปดูเรื่องที่ เราดำเนินการปิดด่านการค้าชายแดนกันหน่อย นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ทางด้านของผู้นำกัมพูชา นั่นก็คือฮุนเซนก็บอกว่าปิดไปร้อยปีก็ไม่เป็นอะไร นะครับนี่ล่าสุดคุณอาราดาเฟื่องทองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ บอกว่าจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา คาดว่าจะมีผลต่อการปิดด่านต่อไปอีกรวมถึงอุปสรรคการค้าผ่านแดนโดยรวม นะครับในอนาคตตรงนี้เองเนี่ยกรมต้องปรับแผนการผลักดันการค้าชายแดนและการค้าผ่านแดนงบประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมุ่งการเพิ่มตลาดใหม่ และช่องทางการค้าใหม่ๆให้กับผู้ประกอบการ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับจากการปิดด่านชายแดนเนี่ยก็มีในส่วนของผู้ประกอบการ ได้รับผลกระทบโดยตรงและโดยอ้อม นะฮะ ซึ่งก็บอกว่า เรื่องของการขนส่งทางบกก็ติดขัด นะครับก็จะปรับเป็นการขนส่งทางเรือและประเทศติดชายแดนอื่นมากขึ้น ซึ่งกรมเตรียมโครงการและการออกมาตรการช่วยเหลือเช่นประสานงานกับผู้ประกอบการขนส่งและโลจิสติกส์ ช่วยเหลือต้นทุนและสภาพคล่อง นะครับรวมไปจนถึง นะครับประสานงานกับผู้ประกอบการขนส่ง สนับสนุนการช่วยเหลือผู้ประกอบการภาพรวมของรัฐบาลที่กำลังออกมา เช่นซอฟท์โลนเนี่ยนะฮะ นอกจากนั้นเนี่ยคุณอาราดายังบอกว่าการผลักดันการค้าชายแดนและการผ่านแดนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะแยกกัมพูชาออกมา โดยกรมจะทบทวนแผนงานเพื่อผลักดันเป้ามูลค่าการสินค้าไทยในกัมพูชาแต่มันก็ไม่สามารถทดแทนได้ทั้งหมด นะครับมันก็ มาดูที่ว่าเอ๊ะทำไมคุณเซนจึง นะครับปากกล้าขาแข็ง ก็ต้องบอกว่ามีการลักลอบนะครับส่งสินค้าไทยเข้าไปในกัมพูชาอยู่นะครับโดยเฉพาะ ในส่วนของ หน่วยงานราชการ นะครับที่เกี่ยวข้องก็อาจจะมี บางส่วน นะครับซึ่งเป็นตัวบุคคลเนี่ยนะครับก็ยังลักลอบในการส่งออกหรือเอื้อประโยชน์ในการส่งออกและนำเข้าอยู่อ่ะนี่ก็พูดกันมาถึงตรงนี้เลยนะฮะ เอาละไปดูเรื่องของ ว่าด้วยเศรษฐกิจ เนี่ยนะฮะตอนนี้เองเนี่ยก็จับตากันดูว่าเศรษฐกิจเป็นอย่างไร หลายคนเริ่มมีความหวังนะครับดูจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ลุกขึ้นอภิปรายตอบคำถาม ต่อผู้ที่แสดงความคิดเห็น ในการอภิปรายนโยบายของรัฐบาลคุณอนุทินชาญวีรกูล เมื่อช่วงคืนที่ผ่านมา เขาบอกว่าเป็นการอภิปรายแบบมืออาชีพ นะครับข้อมูล นะครับแน่นวางรากฐาน นะครับเศรษฐกิจไทยไปได้โดยเฉพาะการค้าการขายการนำเข้าและส่งออก เอาละครับเราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าว่ากันต่อในช่วงที่สองของเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus